โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันนะฮะ หลังจากที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเรามีวิธีอัดคลิปใน PlayStation ให้ได้มากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไหมนะครับ ผมก็เออไม่ได้สังเกตนะครับ เพิ่งมาสังเกตนะว่าถ้าเราอัดคลิปโดยกดแชร์แล้วกดบันทึกอัดจากเครื่อง Play โดยตรงนะ มันจะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เนาะก็ ซึ่งผมก็พยายามหาวิธีนะ ผมก็เนี่ยครับลองอ่า เพิ่งลองสังเกตเหมือนกันนะ ก็ลองลองเช็คครับว่า ภาพที่อันนี้คืออัดจากเครื่องเลยนะ ภาพที่เราได้นะ แต่จริงๆก็พอได้นะ พอชัด เอาไปอวดโฉมชาวโลกได้นะฮะ <laughs> อย่างนี้นะ แบบเอ้ยจริงๆนะครับ ที่เราอัดนะครับ กด Option นะ แล้วก็ดูที่ข้อมูล ขนาดไฟล์มันแค่ อ่า ความละเอียดมันแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปภาพนะครับ เป็นรูปภาพมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เลยเนาะ แต่ทีนี้ผมก็เลยแบบ อ่า ลองอัดนะ ลองดูตรงข้อมูล เกี่ยวกับการอัดนะเนี่ย จะอยู่ในส่วนของ การแบ่งปันและการออกอากาศนะ ตรงนี้นะครับ มันก็ ไม่มีการเซตค่าเกี่ยวกับการตั้งไอ้นี่เลยนะ แบบว่าการอัดเนาะ ถ้าใน เพลย์ ห้า มันจะมีนะ แต่ เพลย์ สี่ ผมคาดว่าน่าจะไม่มีนะตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีตั้งได้แค่การความยาวของคลิปวิดีโอนะ หรือว่าถ้าเราตั้งในน้อยมันจะอัดได้ หนึ่งพันแปดร้อย ไหม ห้านาที ห้านาทีอาจจะได้ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะ เดี๋ยวเราลองดีกว่าไหมฮะ ก็ อ่า ตัวนี้ ห้านาทีนะ ลองลองมา ลอง หนึ่งนาที เอ้ย แต่เมื่อกี้มันก็แค่ หกสิบ วิ ไออาร์ แค่ สิบหก วิเองนะฮะ ก็ไม่ได้นะ ผม ภาพหน้าจอ อันนี้อัดเป็นอันนี้ อืม อันนี้เป็นการออกอากาศก็ไม่มีแล้วนะฮะ ในการเซตค่า ว่าให้ออกมากกว่านี้นะครับ การตั้งค่าเสียง โอเค อันนี้ปุ๊บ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  เดี๋ยวเรามาลองแบบว่ายืนยัน กันสักหน่อยละกันนะฮะ อันนี้ผมเอาเข้าเกมฟรีนะ อืม จากที่ลองเมื่อกี้นะ ถ้าเรากดอันนี้นะ กดแชร์อัดจากเครื่องเลยนะครับ จะได้ที่ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ไฟล์อัดวิดีโอนะ แต่ถ้ากด อ่า แคปเจอร์เป็นรูปภาพจะได้ หนึ่งพันแปดร้อย นะ ขนาดภาพนะ หนึ่งพันแปดร้อย โอเค เดี๋ยวเพื่อความชัวร์นะ เดี๋ยวเราลองอัดจากตรงนี้อีกทีนึงนะ แต่ตรงนี้ อันนี้เมื่อกี้ผมอัด อ่า ลองปรับขนาดให้แบบว่าอัด แค่หนึ่งนาทีนะ เดี๋ยวซิว่าจะได้มากกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ไหม แต่ ดูแล้วมันไม่มีตัวเซตค่าให้นะ มันก็อาจจะไม่ได้เนาะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะ แล้วก็อุ้ยทุกคนฮะ ตอนนี้ผมแบบว่าตั้งแต่ผมได้ เพลย์ ห้า มาผมก็ไม่ค่อยได้เปิด เพลย์ สี่ นะตอนเนี้ย พอเราเริ่มเข้าเกมแล้วเนี่ย นี่ฮะ อันนี้ผมไม่ได้เปิดพัดลมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตฟังเสียงดีๆนะฮะ นี่มัน <laughs> เสียงพัดลม ซี พี ยู นะฮะ เอ้ย เสียงพัดลมของเครื่อง เพลย์ สี่ นะฮะ โอ้โห ฟืดมาเลยฮะ สมคำล่ำลือจริงๆนะฮะ <laughs> โอ้ เสียงแรงมากจริงๆฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้นะก็ ลองดูนะฮะ เดี๋ยวเราลองอัด อัดคลิป อ่ะ แค่หน้าจอนี้ก็พอนะ โอเคฮะ ลองกดเนี่ย กดแชร์ครับ ปึ๊บ มันก็จะมีให้นี่นะ เลือก gameplay การแชร์นะ บันทึกหน้าจอกดสามเหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมนะ อ่ะ เราลองกด อัดวิดีโอกดสี่เหลี่ยม โอ้ ไปที่แกลเลอรี่นะฮะ กด option อ่ะ กด play นะครับ แล้วก็ไปที่ แกลเลอรี่นะฮะ เฮ้ย เสียงมันดังจัดเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ อันนี้ ทุกคนจะได้ยินเหมือนผมไหมเนี่ยฮะ อันนี้คลิปที่เพิ่งอัดใหม่เนาะ เฮ้ย ดูข้อมูล ไง ก็ได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ที่เราอัด ตอนเข้าเกมเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห โอเคฮะ แต่ถ้าเป็นรูปภาพก็จะได้ โอ้ พันแปดอยู่นะฮะ นี่ เฮ้ย อันนี้รูปอะไรนะ อ๋อ โอ้โห อันนี้แบบว่า เล่น เล่นกันแบบโหมด โหดจัดนะฮะอันนี้ <laughs> โอเคฮะ ตัวนี้ โอเค ก็ อืม น่าจะปรับไม่ได้จริงๆนะฮะ สำหรับเครื่อง PlayStation โฟร์ นะฮะ แต่ถ้าเป็น PlayStation ไฟว์ ก็รอดไปนะฮะ อัดได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ โอเค อ้าว ผมกด ปิดเกมแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ ก็เป็นอันว่าสรุปนะฮะ ก็คือน่าจะเป็นที่ระบบเครื่องของ PlayStation โฟร์ นะ โอ้โห พอออกจากเกมแล้วเบาเสียง เฮลิคอปเตอร์เลยนะฮะ ก็สำหรับ PlayStation โฟร์ นะ ก็คงจะอัดได้แค่ ถ้ากดอัดจากเครื่องเนาะ อัด ผ่านปุ่มแชร์ของเขานะ ก็จะได้แค่ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ฮะ แต่ถ้าเป็นพวก Capture Card อะไรเนี่ยอาจจะได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย อยู่นะฮะ เพราะว่ามันก็ ขับได้ถึง พันแปดร้อย นะเอ้ย หรืออาจจะต้องเป็นอ่า เพลย์ สี่ ตัวโปรเนาะพอดีผมเป็น เพลย์ สี่ ตัวตัวตัวธรรมดานะตัวอ้วนเลยล่ะฮะ โอเคฮะ โอเคก็ถ้าเป็น เพลย์ สี่ ตัวธรรมดาหรือตัวสลิมมันอาจจะขับไม่ถึง พันแปดร้อย นะมันเลยอัดได้ไม่ถึงนะฮะตรงนี้ผมก็เลยให้ข้อมูลได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะถ้าใคร มีคนที่มีเครื่อง เพลย์ สี่ Pro ไงก็ลองถามเขาดูนะพอดีผมถ้าเป็น เพลย์ สี่ ธรรมดานะแล้วผมคาดว่าสลิมก็อาจจะได้แค่ประมาณนี้ของผมนะก็คือถ้ากดแชร์จากของเครื่องเลยนะก็จะได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบถูกใจไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจฮะแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย